อ่านี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้จัดการและนายทุนทั้งหลายมายุ่งกับตัวภาพยนตร์จนมากเกินไป แต่ผมก็ยังเชียร์พวกคุณอยู่นะครับ ดี ซี Batman versus Superman Dawn of Justice รีวิวของผมไม่มี spoil แน่นอน เพราะฉะนั้นไว้ใจผมได้ โอเค หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับ batman และ superman สู้กัน เป็นเวลา แปด นาที ส่วนที่เหลือก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เอาล่ะ ผมเดาว่าคนส่วนใหญ่คงจะอยากรู้ว่าหนังเป็นยังไงบ้างดีสมกับการรอคอยมา สาม ปีหรือเปล่า ผมก็คงจะต้องบอกว่าหนังมันก็ โอเคอะไม่ได้วิเศษสุดยอดอะไร แต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงกับกากแซ็ก สไนเดอร์ได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นอีกครั้งว่าเขาเป็นผู้กำกับที่กำกับภาพและฉากแอคชั่นและ special effect ได้สวยงามมาก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เล่าเรื่องได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และนั่นก็เป็นปัญหาของหนังเรื่องนี้ที่ผมจะมาพูดถึงมันทีหลัง เพราะตอนนี้เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนดีกว่า เบน แอฟเฟล็กเล่นเป็น batman slash Bruce Wayne perfect ครับ ตีบทแตกยอดเยี่ยมเขาเล่นเป็น batman แก่และบรูซเวนได้เหมือนกับหลุดออกมาจากหนังแอนิเมชันเรื่อง The Dark Knight Return การแสดงของเขาทำให้ผมเชื่อจริงๆว่าไอ้หมอนี่แหละ เป็น batman มาแล้ว ยี่สิบ กว่าปี ผมคิดว่า batman และบรูซเวนนี่แหละคือส่วนที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้ ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมเป็น fanboy batman นะ แต่อันนั้นก็จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่ง เกลกระดาษ เกลกระดอด เกล โอ้ยไม่รู้มันชื่ออะไรออกเสียงไม่ถูก
Hello, my name is Gal Gadot.
เธอเล่นได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย ตอนแรกผมคิดว่าเธอคงไม่เหมาะกับการเป็น Wonder Woman เพราะเธอผอมแห้งแล้วก็ไม่มีกล้ามเลย ที่สำคัญหนังที่เธอเล่นผ่านๆมาไม่ค่อยมีโอกาสที่จะทำให้เธอได้โชว์ความสามารถในการแสดงสักเท่าไหร่ แต่ความสวยกับความเซ็กซี่นี่โชว์ทุกเรื่องเลยนะครับ แต่พอผมเห็นเธอใส่ชุดอเมซอนและสู้ในหนังเรื่องนี้ผมก็โอเค ยอมครับยอมหนัง Wonder Woman ออกมาเมื่อไหร่ มาเจอกันใหม่นะครับไดอาน่า เจสซี่ไอเซนเบิร์ก เล็กซ์ลูเทอร์ เป็นตัวเลือกที่ผมต้องบอกว่าก็น่าสนใจดี จริงที่ character ของเขานั้นแตกต่างจากใน comic ในการ์ตูนและเกม แม่งแตกต่างทุกอย่างเลยนี่หว่า แต่ผมก็คิดว่าเขาก็น่าสนใจอยู่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นบทได้ดูแบบการ์ตูนการ์ตูนไปหน่อยก็เถอะ เอาล่ะ ส่วนของตัวเรื่องจะว่ายังไงดี หนังเรื่องนี้เละครับ เออไม่ได้หมายความว่ามันกากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาบรรยายดี เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับส้มตำที่ใส่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด แล้วมาตำรวมกัน จริงที่วัตถุดิบแต่ละตัวนั้นอาจจะเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศหลายๆตัวด้วย แต่ถ้าใส่ลงไปรวมกันและตำกันมั่วซั่วรสชาติมันก็จะห่วยอยู่ดีครับ และนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Batman versus Superman Dawn of Justice มันมีเนื้อหาในเรื่องเยอะเกินไปจนไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดี ผมกำลังอินอยู่กับพล็อตพล็อตหนึ่งอยู่ๆหนังก็ตัดไปหา subplot อีก subplot หนึ่งแล้วก็ตัดไปหา subplot อีก subplot หนึ่งอีกมั่วไปหมด มันเหมือนกับว่าสตูดิโอพยายามยัดยัด set up Justice League ขึ้นมาอย่างรีบๆ และที่สำคัญก็คือ ช่วย มันเหมือนกับว่าพวกนักลงทุนมานั่งรวมหัวกันบอกว่า โอเค ตอนนี้เรามีเวลาหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นเรามานั่งแนะนำตัวละครที่อยู่ใน Justice League ให้เข้าใจง่ายที่สุดกันเถอะ เพราะเราต้องไปแข่งกับ Marvel Pacing ของหนังเรื่องนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าให้ดูเนื้อเรื่องของ superman ให้ดูเนื้อเรื่องของ batman แล้วก็โอ้อย่าลืมนะว่าในจักรวาลของเรานี้ยังมีฮีโร่ตัวอื่นๆอีก และด้วยการที่หนังมันมีเนื้อหาเยอะเกินไปทำให้การเดินเรื่องของหนังนั้น สับสน และทำให้ผมไม่อินกับพล็อตไหนสักพล็อต แถมมันมีอะไรบางอย่างอีกอย่างนึงที่แรงมากสำหรับแฟน batman อย่างผม ผมจะไม่บอกว่ามันคืออะไร แต่ว่าเอาเป็นว่ามันเกี่ยวกับการเปลี่ยนคติการทำงานของ batman ซึ่งทำให้ผมรับไม่ได้ โอเค ยังไงก็ตาม ในเมื่อผมไม่อินเต็มที่กับพล็อตสักพล็อต เมื่อฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องมาถึง ผมก็ไม่สนว่าฮีโร่ที่ผมดูอยู่เนี่ยจะชนะหรือเปล่า ไม่มีลุ้น ไม่ใช่ว่ามันสู้ไม่สูสีหรืออะไร แต่ว่าผมไม่แคร์ ประมาณว่ากูไม่ได้ชอบมึงอะทำไมกูต้องเชียร์มึงอะนั่งดูดอกไม้ไฟระเบิดตูมตามเพลินดีดีกว่า ก็ได้แหละครับ หนังเรื่องนี้ผมก็คงต้องบอกว่า Batman versus Superman Dawn of Justice นั้นก็พอดูได้ นั่นแหละครับรีวิวของผมนานแล้วนะที่ผมไม่ได้รีวิวหนัง แต่เอาเป็นว่า Batman versus Superman Dawn of Justice คุณดูแล้วยังคิดยังไงบอกผมหน่อย แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมเคยทำอะไรไว้แล้วบ้างก็คลิกตรงนี้เลยครับ